มาลุ้นน้ำกันอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ลงคลองแล้ว <coughs> ถึกโตหรือบ่ถึกโต มาหมายเดิมเมื่อเช้านี้
บู๊ถึกแล้วยายน้อยยายน้อยถึกแล้ว
ถึกหยัง
บู๊พูดอ่ะพูดอ่ะว่าถึกบ่บาดนี่พี่น้องพี่น้องโอ้
<laughs>
ย
ซ้ำเนี่ยมันแม่นรอดเบิดละติ โอ้ยซ้ำนี่เขาบ่เอิ้นว่าถึกดอก
จากสังกะลีแม่หรอกเลย บู๊พูดอ่ะ
โอ้
บู๊
มีฮอดปลากระแยงบาดนี้เอาตักบาดนี้
บู๊พูดอ่ะปากกะแยงอ่ะ
เออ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 
มันขอนมันฟังเบิดเอากระเพียงหน่อยนี่แหละเอ้า
ตักไปตักตักตักเบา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 ลูกเบาแม่ปล่อยสมอแล้วล่ะ บ่ไปดอกถ้าบ่ล้มปั้นน่ะ
บ่ให้ไปไป
พี่น้อง
ล้มมันปัน
เพื่อนเพื่อน มาตักปลา สิดมาก่อนลูกละ โอ้ยสิดแบบใดน้อบาทนี่น้อ
มาท่อนกันนะ
เออกระท่อนนั่นละ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ้อ ไม่สอยกูตกห่ามึงเอ้ย อืม เออเออตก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  กูวางไรไหนมันก็ตกไปไรนี่ฮะ โอ้โทรศัพท์ฉันตกน้ำซะเนาะ ไม่ดันฉันตก ไม่สุกไม่สุก เก็บไม่สุกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บังนี่ น่ารุ่นอยู่ น่าลุ้นเป็นอย่างมากนะคะเพื่อนๆอืมพูนอีกมุมหนึ่งพุ่นนะ ปลากระแยงล้นๆเลย เดี๋ยวปล่อยซ้ำไอ้นี่ลงสักหน่อยก่อน
อย่าเฝ้าโล้นๆ
ต้องอันนี้ลงก่อนให้มัน ให้มันแล่นมาหา อันนี้ แล่นมาหาเจ้าของ เดี๋ยวพี่น้องเอาเอามาเทก่อน
เอาน้ำไปไว้นะ
เดี๋ยวให้มันหันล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 ันไหลมาก่อนพี่น้อง <laughs> เทก่อนดอกพี่น้องจ้า <laughs> โอ้ยปลาแยงนี่ ปลาแยงมันถือบาดคำแน่นี่
ตั้งรถคือดอก
โอ้ยมันเอาบ่ออกกังฟูเอา ปลาแยงมันเอาบ่ออก เอาเก็บใส่ก่อน ได้บ่เนาะบาทนี่เนาะ ปลาแยงหลายตัวอยู่ตัวเนี่ย เบิ่ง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 เดี๋ยวแม่เก็บเองวางอันนี้ก็ เอาจับอันนี้ไว้ให้แม่อย่าให้มันตกน้ำนะ มาเลยเพื่อนๆระวังฉันโทรศัพท์ฉันตกน้ำก็พอ น้องเอ้ยปลาแหยงทั้งนั้นเลย
ข้างหมองอื่นเบิดพะแยง
มาซิดมาซักตาฉันซะ โอ้ยเนาะแหงบาดนี่ บาดไปจังไหนมาจังไหนละบาดนี่ ไฟช็อตอีกแล้วกูเอ้า
อย่าให้มันได้ช็อตเด็ดเด้อ
โอ้ย
ขะแยงปักมือ
มืออย่างนี้ปักสะดุ้งกูอีกแล้วนี่ห้ามนี่อืมเนาะนี่แหละปลาแยงนี่
พูนพี่น้องปลากระแยงตีดเต็มเลย
ได้ละอีกตัวนึงโอ้โอ้โอ้
บุ้ยตั้งสามตัวพูนน่ะ
เอาเนาะมันติดแต่อันตาสะดุ้งเห็นหรอเนี่ยกดก่อนแกะเอาก่อนเด้อ
โอ้ลม
ซองให้มันเห็นคนนะเต้เอามันก็ติดเนี่ย
หมุนบ่วันเอาดีกว่ายายน้อย
อืมสิวันจังไหนเดี๋ยวนี้มันวันบ่ได้ดอกเพราะว่ารัดเชือกไว้สิวันได้ยังไงมันก็กิ่งไม้นี่อืมอืมเอาได้กันบ่เอาบ่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนเอาที่ตัวที่เอาได้เนี่ยเพราะมันเป็นราคา
มันแพง
แพงมันแพง
โลละตั้งเจ็ดสิบบาทนู่นน่ะ
มันแพงมันแพงเอาตั้งก่อนบัดนี้ได้แล้ว
ปิดบ่เทนดีๆเดี๋ยวใจหน่อยมันโอ้ยลงของหม่องดีหม่องเก่าเลยว่ะ
เห็นไหมวิธีทำงานลงของหมองเก่าดูขาเนี่ยยังข้างบกอยู่นั่นโดดแล้ว
บู๊พี่น้องมึงโดดสงสัยเฮาคือสิหาบตะกร้าบ้านขึ้นบ้านบ่ไหวดอกยายน้อยมื้อนี้
โอ้ ยมันได้ก้อนเถาะหามเลย
พี่น้องเอ้ยหาบตะกร้าขึ้นบ่ไหวดอกคุณเบิ่งปลาแยงแหม
โอ้ย
บ่มีปลา
อันนี้คือเอาขึ้นเดี๋ยวเทก็นี่ละนี่ละเซ็งมันนะ
มาเดี๋ยวค่อยเทออกให้
โอ้ยไม่ต้องดอกเดี๋ยวแม่เทเองเดี๋ยวมันจะยักมือ
โอ้ยจะข่อยยิงห่วงเจ้านั่นล่ะ
คุณนะ โอ้โหห้าตัวเลยนี่
หกโตเจ็ดห้าโตยังใส่หกโตพุ่นน่ะอีกตัวหนึ่งเกาะอยู่หุ่นแล้วก็อีกในหันอีกตัวหนึ่งเจ็ดตัว
อืม อืม อ้าโอ้ยมึงเกลียดมันกูคุบ
คุบแล้วเจ้าเซ็ตแท้
โอ้ยตอดกูซะเนาะมันตัวปลากระแยงเด้อ
อย่าให้อย่าให้ได้คนซาเด้อว่าปลาสิปลาแยงตอดตาย
คุบปลากระแยง คุบยังมาคุบมาคุบปลากระแยงติ
เออซัวเขาก็สิว่าจั่งซี้ตั่ว
ปลาแยงปลาแยง
บู๊ยมีแต่ตัวไข่ๆเป็นตาไปปิ้งใช่ปะบู๊ยพาใส่ออกเนาะยายน้อย
เมื่อวานนี่ก็ค่ำเนี่ยมันจังถือเลยมันจะถือช่วงประมาณ
เออมื้อวานก็ได้ปลาเสียมบาดแรกเนาะยกขึ้นปลาแยงกับปลาเสียมมันยึกยักยึกยักยึกยักอยู่สองสามตัวสี่ตัวเนาะมันยึกยักยึกยักอยู่
เอาเด้อ สอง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  โตบ่นี่คือว่าโดดบาดนี่มันเบิดเท่เดียวนี่ติ นี่บ่ล่ะ บาดนี่
ปุ้ยมีอยู่พี่น้องปลากระแยง
รอบแรงปากกะยังเริ่มมาแล้ว ว่าบ่ถึกนี่มันต้องหยับลงไปจักหน่อยปะ
นี่ไล่สดบ่ฮะ
ไม่ วิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยไปลงเอาไปลง YouTube
แล้วไม่ไล่สดอ่ะ
ไลฟ์สดไม่ไลฟ์แล้วเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อกี้นี่เขาจะด่าไลฟ์บ่อยๆค่ะปล่อยดิเดี๋ยวเก็บเอาปากกาแยงก่อน
ปลานิ้นเนี่ยว่าเอาบ่
เดี๋ยวว่ากันทีหลังอันนี้เนี่ย เอาแหยงก่อน
พี่น้องเอ้ยสเต็ปเก่าบ่เนี่ย ปลดบ่อันสิทธิ์บ่มาปลดเอาอย่างเดียว
ตัวใหญ่เนาะ ยันแต่ขาเนี่ยมันจะหักเนี่ย
ยายน้อยเราคือบ่เอาขาสำรองมาจากนำจากสิบชุดแหม
โอ้ขาไม่อยู่
ดึงมันหักดึงมันหักโลด
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยสิบสองเอาอยู่แล้วแล้วก็บ่เอาเด้ ยายน้อย เขาดันไปพุ่นบ่
ไปไหน
พุ่นบ่
ไม่
ปลามันแตกสวดๆอยู่
อยู่นี่เนี่ย อืม
ปลานิล
โอ้ไม่เอาไม่เอาปลาอยู่นี่แหละ เอาปลาตังก่อน
ลงแล้ว
โอ้ฟังทั้งนั้นนะฟังฟ้องนั่นนะ
เออ
เดี๋ยวค่อยหัน
บู๊ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยไปขึ้นอยู่พุ่นอ่ะ
อืมอืมเดี๋ยวค่อยหันไป
เต็มที่ไปเลย
โอ้มันเป็นฟองเอามึงเอาปลาออกเลยสิ
ออกแล้ว สิทธิ์ออกแล้ว เอามาถือกล้องเอาเจ้า
พอแล้วกี่นาทีแล้ว
แปดนาทีห้าสิบสองสามห้าสิบสามวิแล้ว
ได้แล้ว ก็ได้ที่ได้ที่หมายของเราอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ